ตื่นเช้ามาเจออะไรที่ขวางหูขวางตาทำยังไง คุมอารมณ์ตัวเองยังไง พี่น้องเอ๋ยนะ ตื่นมามื้อนี้ อ่า คุณปู่อยู่ในครัว ก็เลยบอกปู่เอ้ย ขยับเด้อสีถูบ้านจักหน่อยอัญญามะญามะญะ <laughs> ว่าฉัน อารมณ์ก็ยายจ๋าพูดว่าไง พ่อนะ ฉันเพิ่งตื่น ยังไม่ได้กินกาแฟ อย่าเสียงดังนะเงียบ <laughs> แต่ก็พูดเบาๆแบบนี้นะคะชงกาแฟเสร็จก็มานั่งดื่ม เฮ้ยนี่แหละพี่น้องเอ้ยคนเรานะคะ ไม่มีใครที่จะได้ดั่งใจเรา เพราะฉะนั้นตัวเราต้องทำยังไงนะ หยุดสติ หยุดอารมณ์ อืมให้เรารู้สึกดีด้วยตัวเราเอง ก็คือหยุดตัวเองพี่น้องอ่ะรับผิดชอบกันไปดูแลกันไปเนาะทุกคนมีปัญหานะคะทุกคนก็ต้องพยายามตั้งสติยายจ๋าก็คือกันเด้ออารมณ์เจ้าของนำดูแลปูป่วยนะคะเอาสู้ๆกินกาแฟดีกว่า อย่าเสียเวลาจมโดน <laughs> แล้วเดี๋ยวเจอกันกับพี่น้องคือความสุขยายจ๋าเด้อแต่ขอถูบ้านก่อนพี่น้องเอ๋ยนะ